เมื่อผมมาโชว์สเต็ปตึงเล่นปืนพาราเฟล มาดูสิว่าปืนพาราเฟลจะได้ kill หลายเติบไปทุกคนไปเบิ่งเอา let's go.
วงฟ้าตีหนึ่งแล้วก็เข้าอูเรือไปตีหนึ่งไอ้
จังหวะนี้ มันพิเศษจังบ่ได้เลย <laughs> ต้องเอาอย่างเดียว
เนี่ยบักค่านี่มันกำลังสีดีดอะ น้ำไม้น้ำบ้านแอลบ้านแอลน้ำไม้อะ
กำลังมาไอ้
เหมือนจะลงไม้บ้านแอลน้ำไม้เหมือนจะลงไม้
ดาวให้
มาแต่คุณมาแต่คุณบักนี่ลงไม้มาแต่คุณ
เนาะเนี่ยหมกแสบคักๆหมกใส่หยวกยังแสบคักนะหนู
ไอ้โดดบ่เคยตุ่งจ้าแค่ขัวไปตุ่งตลอด
ถึงครับ
โอ้ยโดดบ่ตุ่งโอ้ย
นี่ใส่
กลางเดินเลย
เฮ้ยชุบได้ชุบได้เฮ้ยเพชร
เจ็บอีหลี น้องกดให้อยู่ มันอยู่ใต้เคนแล้วไอ้
Thanks.
แม่งกูโดดบ่ตุ่งยังเพราะว่าผมอุตส่าห์ผมเบียงออกห่างๆแล้วแม่งมันยังติดขอบอยู่
มันอยู่ข้างใน เจ็บครับ
ชั้นร้อยบ่ละ ได้น้องบาวเพชรก่อน อีห้านี่ดาวอีห้านี่ดาวดากต้นจังเลยนะเธอ
ไปตรงนั้น
อีหวึงยังอยู่ไอ้ลง
ไม่เห็น
โอเคละ
บันไดแล้ว
ตายตายเบิร์ตตี้เบิร์ตตี้
สวยบางทางเครื่องดีดมันจะเป็นเครื่องดีดมั้ง
สวย
เครื่องดีดอูเรือแหละ ดาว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 บักปอบทางอย่างไหนสวย เลย
Triple kill.
เจ็บไร ไปเบาไอ้
อืม
Quadra kill.
ผู้ใดล่ะ
โชว์สูตรโชว์สูตรเปิดสูตรมึงไง ใส่พวกเดวิยาหลายวะขอจากกล้องนะ
อ๋อของมันบักหลายได้บักอันนี้มันอ๋อมันดิ่งได้
อยู่ใส่ไอ้
ทองบักทอง บักทองมึงไปลูกแผลบักทอง
เฮ้ยทำไมน้องกระตุกจังวะ
เอาพูดไอ้ดาวมึงไง
Dominating.
บ่อนะไอ้
เสีย
ผู้ใดดาว
อ๋อเสียงอ๋อเสียงมันดาวแม่งเว้ยเสียงตึง
พบศัตรูแล้ว
นี่สูกำลังใส่กันมองบ้านห้างบ้านแตกบ้านพีกเนี่ย
ใส่ทีพิเศษ
เอาดาวสอง
มีตัวลงใหม่
ใช่โอ้ปตายตัวเลย
แตกก็บอกข้าง
Unstoppable.
ดาวอีกนึง
อยู่ในไอวอลไอ้ เจาะอยู่
เบิร์ตี้ที่นี่เบิร์ตี้
ไอวอลเนี่ยไอ้สวย
สวยดาว
อีห่านี่
หลังคาบนหลังคา
เจ็บเตียกูเบียร์
ตู้ชุบยังอยู่ไอ้
หัวบน
พบศัตรูแล้ว
พี่อายุบ้านหัวแตกเลย
เออว่า17หมากเลย
เจ็บเจ็บเจ็บอยู่ในโรงรถดาวดาวดาว หลังเขาหลังเขา ลงรถดาวแล้วบรูชุบเจ้าของได้บ่เราบอกปอบ
ดาวดาวดาว
Rampage.
บักตุ้มแลนเขาวงนี่แตกไป
โอ้ยวงแรงอีหลี
เอาอีนั่นยุ่หัวบ่มันคือเป็นแสกแสกออกหลังเขาหน่ะเมื่อกี้
แม่มันเผาดากแกของ
สุดระยะ
Killing spree.
มาเลยมาเลย
ไอ้มอมเสาไฟเสาไฟ
ถามไอ้มอมแมมไหนเนี่ยเราลงย้ำไหนวะ
ว้ายเกือบ
จักน้อยจักน้อยโดนอยู่
จะไปกดซับไอ้เล่า
พอทำไม
เสาไฟ
ไปไหม
นี่
ไปตรงนั้น
เสาไฟเสาไฟ
Killing spree.
ไปตรงนั้น
ลงไหมลงไหม อุ้ยเขาหัวอุ้ยเขาหัวยังมาตายอยู่
ผู้ใดโดนตึกอย่าง
เอาผู้ใดลงข้างล่าง นี่ภูเขาภูเขาดาวนึง
เฮ้ย สวยป่ะเด้อ
เอาจัดจัดจัดถึงยังวะ
เสาไฟไอ้เสาไฟหลังยังอยู่อ่ะที่น้องบอก
มันใส่ขวามันใส่ขวามันใส่ขวาแมนขวาใส่ขวาเลย
เดี๋ยวทำได้เขาดีกว่าทำได้เขาดีกว่า
เหลือใหญ่สองกอง
เสาไฟหลังเราเนี่ยมันมีตัวหนึ่งอยู่
ของน้ำของน้ำ บนหัวผู้ใดมีปืนเงาเปิดสโคปขึ้นบนหัวนะ
บ่มีเลยไอ้
สวย
โหยิงดอกละ11
แล้ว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 
ไว้
Killing
นี่
พบศัตรูแล้ว
spree.
อ๋อไอ้ว่าขาว
ไอ้ว่าขาวปะ เจาะอยู่สองตัวไอ้น้องเจาะอยู่ เจ็บ อีกตัวนึงอีกตัวนึง
Killing spree.
ตายบ่มันเป็นศพอ่ะ
อยู่330 330ไอ้วะนู่นหลังเสาไฟนู่น
ไปตรงนั้น
ตัวนี้แหละที่ยิงสไนบ่
มันชุบกันไอ้ยิงมันด่าบักใต้ตีนฮะ
นี่ระเบิดปะวะเด้อ
มันยังอยู่ไอ้
โอ้ตัวเกือบตกกู กระสุนบ่พอจ่อวะเดี๋ยว
ว้าย โคตรเบาเลย
อย่างล่ะตกกระสุนหลายวะล่ะ
มีอยู่ไอ้นะน้องแบ่งให้
Thanks.
สวยสวย
มันมีอดีตเจ้ามันมีอดีตเจ้า
M4 อย่างเบา
ยิ่งกดได้ยิ่งกดได้ขอดีๆครับครับ
ยาหมดแล้วไอ้ มีตัว
มันแม่นหรอวะ
มันสั่นน่ะ
อุ้ยมาตายอุ้ยเขาวัดหัวแต่ได้ดีต่อมาเลยดีต่อมาเลยตายแล้ว
ว่าไรวะว่าไร
ต้องดีต้องดีเพราะว่าวงเขาอยู่บ่ได้วงเขาอยู่บ่ได้
ไอ้มีตัวใต้ตีนเราสะพาน
แม่มันอยู่ใต้ตีนนะมึง โอ้ยตามกันไปก็
เอ้า อือหือใต้สะพานยิงไอ้ไก่
แมน
ข้างหลังเจ้าก็ตายแล้วตากปืนปกแกกปกแกกนั่น
สวย
เก็บของข่อย8 ชั่วโมงก็ได้บ่ของหลาย
<laughs> 2-1อุ้ยคุณตี้ไอ้
ไอ้วอหน่วยเดียวแม่งไอ้วอหน่วยเดียวกูเดี๋ยวนะ
มันคุณตี้คุณตี้
บักห้าน่ะมึงกับสิบ่ซอยกูยิงได้บ่บักปอบน่ะก็ได้
<laughs>
เนี่ยมึงเอ้ยกระสุนให้หน่อยอยู่หรือมันตีเดียวกันวะ
คุณตี้ไอ้มันยิงกันอยู่เมื่อกี้น้องเห็น
ไฟพญานาคจะเบิดแล้ว
เบิดละ เหลือ
นี่ไงมันยิงกัน
ไอ้วอหน่วยเดียวคุณหลุนยังวะ
รอเลยรอเลยมันต้องขากันตายแล้ว คุณเจ้าเพราะว่าเจ้าจอไอ้ว่าบักกันนั้นถอยบักนี่ดีกว่า เออบักนี่เพราะว่าเบิ่งมันจะบ่มีของนะเลยมากลางยิ่ง บักนี่ก็ย่านเนาะ ต่างคนต่างย่านเนาะโอ้ยบักนี่ของหลาย
ฝนอีห้าเนี่ยของหลาย มึงแม่สูมีไอ้วอกันพูละแปดด้วยกูมีหน่วยเดียวนึงเดียวมันก็ได้
หลังศพไอ้บอมน่าจะมีแต่แรงอะวงอะ
แมนแมนมีประมาณเศร้าคนเลย
ว้ายเบิดแล้วเบิดแล้วแม่ก้อนสุดท้ายแล้วมึงก็มาแตกใส่กู
มันอยู่หัวเจ้าแล้วมันอยู่หัวเจ้าแล้วไอ้ตัวนั้นอะ
โอ้ยตายแล้วกูตายแล้ว
โอ้ ได้วันนี้เดี๋ยว เออเออจังไหนเอาไหนเอา
โอ้ยมันคือบอกยิงมาอย่างแม่ซุ้มนี่กูเหลือเงืดมันอยู่มัน อันมึงเอากระสุนนอนมาให้กูเลยนะอันซุ้มปอบซุ้มรวยๆซุ้มโบยิงอะไรแม่กูยังเงืดมันอยู่เลยบึ้งบึ้ง บึ้ง บึ้งมันยังมาสู้กันอยู่โอ้ยกูยังเงืดอยู่บึ้ง บึ้งบึ้งมัน
ของฟูกับของฟู
ปัดซุปของฟูฟูน่ะนางเก่า พูดแบบค่านี่ได้ปะเนี่ย
สักที
แม่มึง